วันนี้คณะของท่านพระครูวิธานสัตกิจเจ้าคณะตำบลบ้านสาพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์วัดบ้านแป้น รวมทั้งหลวงปู่ ได้มาเยี่ยม วัด ที่บ้านเพียงใจ ก็ถือโอกาสแวะ น้ำตก ที่อยู่ข้างทางนี้นะข้างทางนี้ไปบ้านเพียงใจชื่อว่าน้ำตก ตาดน้อย ซึ่งขณะนี้หน้านี้มีน้ำ มีปริมาณน้ำมากเลยน้ำไหลแรง ไหลแรงทีนี้ครับ น้ำไหลแรง ซึ่งมาตอนหนาวนู้นจากนี้ไปอีกไกลเลยครับนู่น เป็นธรรมชาติที่สวยงามเลยครับ ก็ถือโอกาสนี้ให้ถ่ายให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะ ท่านพระครูวิธานสารกิจคณะตำบลภาษาพร้อมทั้งทีมงานสายันหลวงปู่คณะสงฆ์ จะลงไปอาบน้ำกันไหมน้ำน้ำเย็นๆอาบได้นะครับอาบน้ำได้นะน้ำเย็น ธรรมชาติชมธรรมชาติสายน้ำสายน้ำธรรมชาติ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ นำภาพน้ำตกธรรมชาติกับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ ได้รับชมและ รับทราบเรื่องราวต่างๆที่หลวงปู่ได้ถ่ายมาในทุกๆคลิป ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดก็ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง